สวัสดีค่ะ พี่ลินจากช่อง CoolRin Channel ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ลินจะมาเล่น Lee Sin mid lane ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เล่นค่ะ <laughs> เขาเลือกลีซินไปก่อนแล้วนะคะ ขอก็ไม่ยอมให้ <laughs> สงสัยจะไม่ได้ดูหน้าจอ ก็วันนี้นะคะ มาเล่น Kayle ละกันนะคะ Kayle mid lane ก็เป็นจริงๆก็เป็นตัวที่จะเล่นนานอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ายังหาโอกาสเล่นไม่ได้เลย คราวนี้ก็มาเล่นเลยละกัน แล้วอีกอย่างเนี่ย skin เนี่ยมันได้มายังไงก็ไม่รู้นะคะ น่าจะอยู่ในช่วงแจกฟรีใช่ไหมแจกฟรี มันจะมีช่วงหนึ่งที่แจก skin นี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสองสี่สิบห้าแล้วนะ อืม ยัง ยังไม่ง่วงเลย ถ้าใครได้ติดตามเฟซของพี่ลินนะคะ จะรู้ว่าพี่ลินเนี่ยเป็นคนที่นอนยากมาก การนอนนี่มันเป็นอะไรที่ลำบากมากสำหรับพี่ลิน ใครมีวิธีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะคะ จะลองเอาไปปฏิบัติตาม <laughs> ก็ยังฟาร์มกันต่อนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว แต่ในล่างมีประเด็นแล้ว ลีซิน โอ้ย สวยงาม เดี๋ยวรอเราด้วยเพื่อน รอเราด้วย กำลังตามไปเก็บสวย รอด้วย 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 อย่าเพิ่ง โอ้โห ข้างหน้าป้อมเลยอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย ลิ ลิ ลิซันด้า ลิซันด้า เอาลิซันด้า นี่ มาดิ เอ้า <laughs> เดี๋ยว <laughs> นึกว่าจะไปข้างนั้นน่ะ อืม เลือดมันน้อยๆ เลือดมันน้อยๆ โอ้โห เข้าไปแงะ เออ เสียโกดฟรีเลย โอ้ ลีซิน ลาก่อนเพื่อน เฮ้ย มาไหมล่ะ แลกกันไหมล่ะ มาดิ มาดิ อีโอ้ยเสียอันตีไปแล้ว เดี๋ยวโดนป้อมยิงตายซะก่อน เฮ้ยเฮ้ย อืม เอางี้ใช่ไหม นี่ ฟาด ฟาด เฮ้ย ลีซินเราเป็นงานเว้ย บอกเลย บอกใคร <laughs> มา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  เราตามอยู่ นี่ นี่ อืม อืม โดน โดนเข้าไปดิเออเฮ้ย skin ลิซันด้านี้พี่ลินก็มีสีเขียว สีสวยดีโหเวลาแบบตีโดน creep ดังเพี้ยเพี้ยเพี้ยนี่มันรู้สึกแบบ เออ <laughs> วันหน้าวันหน้า เอาดิเอาเอามา มาแล้วเพื่อนกำลังกำลังตามอยู่เอ้ยดี อย่างนี้ก็โดนดี มาดิเอ้ยอุ้ยเอาปะล่ะเอ้ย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 อย่าอย่าอย่าทำเราอุ้ย <laughs> นี่ยังหลบยังหลบ <laughs> โอ้กำลังจะโม้ยังหลบได้โอ้ยมาจากไหนสี่เราแบบลงมาลงมาสี่พลาดพลาดเฮ้ยข้างบนข้างบนโดนแล้วโดนโดน <laughs> โดนกัดเฮ้ยเรามาแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อนโอเคเหมือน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 ได้เหรอวะโอเคเดินกลับ <laughs> แล้วเดินกลับไปเลยแล้วกันนะเหมือนเดินไปเดินมาดูงงกับชีวิตเนี่ยแหละตัวนี้แหละต้องเป็นของพี่ลินตัวนี้แหละลิซันด้าวันนี้แหมล้อเล่นล้อเล่นเดินไปอีกด้านอ๋อตีตีตีไปหน้าที่ของ support ตีหวาดไปนะเขาเสียตังค์ซื้อหวาดมาแล้วก็ให้เขาเอาตังค์จากการตีหวาดไปด้วยเลยแล้วกันนะนี่ไงนี่ไงมามามาเพื่อนเพื่อนปาบปาบอุ้ยเออสวยสวยโอ้ลิกซินเรานี่งานดีนะเนี่ยเป็นงานเป็นงานดูแบบเชี่ยวชาญช่ำชองโอ้ยโคตรหนืดเลย มาดิ มาดิ ลิซันเดอร์เว้ย อยู่แถวเนี้ย อืม อืม อ้าว <laughs> ทำไมตาย เดี๋ยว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  <laughs> ความหิวครอบงำ ลีซิน ลีซินเพื่อน <laughs> ตายเหมือนกัน อุ้ย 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 <laughs> ลูลู ลูลูไม่ได้ไปด้วย หนีไปเพื่อน เอ้าแล้วจะรอดไหมเนี่ย ลบลบลบโอ้ <laughs> ยี่ นี่ จ้า จ้า โอ้ย เดี๋ยวมานี่มานี่มาให้หวด มาให้ฟาด มาให้ครูตี ไม่ <laughs> อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมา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  เรามาแล้วเพื่อน มามาเรา โอ้ สวยสวย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดักทางนี้ เดี๋ยวเรามาดักทางนี้ ตามตามตาม เออ นี่ฟาดฟาด <laughs> เออ อืมป้อมไม่มี ป้อมไม่มีคนคุม อย่างนี้ยังตีฟาดปัวปัวเอ้ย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 มาดิปัวนี่ เอาดิ อือหือไออันติก็ช่วยไม่ได้บอกเลย โดนเออ <laughs> อุ้ยหัวเราะเสียงดังไม่ได้นะ มันดึกแล้วมันดึกแล้วเดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอ้หัวเราะแบบ ต้องหัวเราะแบบก้ำกลืน หัวเราะ <laughs> เฮ้ยโดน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 ลูลู อ้าวอันติช่วยแล้วกัน <laughs> ตายตาย <laughs> หัวเราะเสียงดังไม่ได้อ่ะ <laughs> เอา <laughs> ตีน้ำใจมาทำไมวะ <laughs> เอ๊ะ ตีวิชั่นหนูตีวิตีวิชั่นหนูตี เอาแฟดแฟดแฟด เพื่อนลุยเพื่อนเพื่อนลุยเพื่อนเออได้ไหม เออเออเรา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 ไม่ได้ <laughs> ลิซาด้าลิซาด้ามาให้ตีมาให้ฟาดมา มื อมาใครใครจะใครจะฟาด มานี่นี่ มาเอาลูเซียนลูเซียนลู <laughs> ลืมดูเลือดตัวเองตายเลย เอาดิเอาดิ เอา ลีซินรอดไหมเพื่อน ลีซินลีเวนลีซินกับลีเวนว่าไง กำลังดูเชิงกันอยู่นะคะตอนนี้ อือ โอ้ย ตอนนี้ลีเวนกำลังโดนนืดโดนโยน โอ้โหโอ้โหเข้าตัวเข้าถึงลูเซียนไม่ได้เลยครับเพราะว่าเอ่อไอไส้อ่อนยืนบังอยู่โอ้โหลีซินเตะสวยมากโอ้โหไส้อ่อนเปิด ulti แล้วและลีเวนกำลังเออโหลดอยู่ ลีซินว่ายังไง ลีซินรอดไหมโอ้ย โอ้โหลีซิน ยอมตายเพื่อเพื่อนเลยโหดมาก โหยอมใจ เฮ้ยบิดแข็งเอาบิดแข็ง ตามมาเพื่อนตามมา นี่สโลว์แล้ว ตี ตี นี่ มาดิเฮ้ยลิซาน่าวะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลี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 มานี่เดี๋ยวเพื่อนลีลีมาดิเอ้า <laughs> เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ โห จะ <laughs> จะเสียงดังก็ไม่ได้ <laughs> ต้องตกใจแบบเงียบๆเคยเคยแบบตกใจแบบเงียบๆไหม <laughs> เฮ้ยไอ้นี่ก็ ยังไม่เลิกยังไม่เลิก อืมอืมตีป้อมหมอ ตีตี ตีป้อมหมอนี่โดนโดนฟาดมั่งไงล่ะตีป้อมหมออืมอืม อย่าพึ่งอย่าพึ่งเราฟาร์มเราฟาร์มเราฟาร์ม เราเราฟาร์มอยู่เราฟาร์มอยู่ เน้นฟาร์มเน้นฟาร์ม <laughs> เฮ้ย ยังไงเนี่ยเพื่อนจะบวกไหมถ้าไม่บวกเราจะไปฟาร์มนะ เอาไงเข้าไหม บวกไหมเนี่ย เออ ไม่บวกสักทีเสียเวลาการฟาร์มจะไปฟาร์มแล้วไปปลูกผัก ไม่บวกนะไม่บวกไม่บวกเราจะฟาร์ม ขอฟาร์มขอฟาร์มฟาร์มตีตี อือหือมานี่เลยมามาเฮ้ย เฮ้ยตีตี ฟาดฟาดปวด โอ้ยอย่าอย่าทำเราอย่าทำเราโอ้ยเราอัดตีทุกเม็ดทุกดอก โอ้ย โดนล่อซื้ออ่ะ <laughs> เพื่อนอย่าบวกเลยเพื่อน ริเวนโอ้โหเกือบโอ้สวยงาม เนี่ยมันกี่โมงกี่ยามแล้วลิน อยากจะอัดตอนเช้าแต่ก็อัดไม่ได้เพราะว่านอนไม่หลับจะให้ทำยังไงมืออืม อย่า เอ้ยอย่า เอ้ย ตี โหฟาด อืมตี มามามาตามตามตาม นี่ เจ็บเจ็บเจ็บคนนี้ ฟาร์มแล้วเราฟาร์มต่อ ลิซิน โอ้โห คอมโบอย่างสวย โหมีแฟนยังเนี่ย <laughs> ไปโหดจังวะ นี่บูก่อนบูก่อน มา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  โหเสียง เสียงเริ่มไป <laughs> เสียงเริ่มจะดังแล้วเราต้องคุม เอ่อ เซอร์ราวเสียงให้ไม่ดังมากนะคะเดี๋ยวคนข้างห้องด่า <laughs> ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ของยังไม่ full เลยให้ของ full ก่อน อืมนี่เฮ้ยเอาเปล่า หมอไหมเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเฮ้ย เริ่มไม่ดีเริ่มเป็นลางอืมเยอะโดนเอาดิเออมาดิสู้สู้มาดิเออ เอาหัวเราะเบาๆ งั้นเดี๋ยวเราดันเลยนะเพื่อน <laughs> ดึงคิ้ว อืมมามามานี่ โหโห โขฟาดอือหืออดอี โอ้ลิซาด้าอันติเสียของหมดเลยอยู่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดาเวนดาเวนว่าไงเพื่อน นี่เราช่วยแล้วเพื่อน เอออ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมีชื่อพี่ลินเหรอ เนี่ยแหละตัวเนี้ยต้องชื่อพี่ลินแน่นอนนี่นี่ มานี่ มาให้ค่ะมาก่อน โอ้ยเบอร์จะ <laughs> อะไรวะ ไม่ตายอีก เลยเนี่ยโอ้ย แต่อย่างน้อยเนี่ย เราก็ของฟูแล้ว เย้ตายแบบอนาถด้วย <laughs> ตายแบบคนหิว เฮ้ยโอ้โหอยู่เยอะอยู่เยอะ บวกไหมถ้าไม่บวกเราจะไปฟาร์มต่อ จะบวกไหมอ่ะงั้นฟาร์มต่อ <laughs> ฟาร์มต่อละกัน เขายังไม่บวกแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ โหเวลาแบบมันมันแบบ ตีคีบมันดังเสียงแบบหืมมันฟิน อ้าวเพื่อนบวกกันแล้วเหรอเพื่อนทำไมบวกกันไม่รอ หนีก่อนหนีก่อนสามารถหนีก่อนสามารถสามารถ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลสแป๊บเลสแป๊บอย่าเพิ่งบวกนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งบวกเลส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 มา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 จะบวกแล้วจะบวก นี่นี่ มือมาให้กูตี ขอฟาดขอตีขอทุบ นี่ เออ ตายให้หมดตายให้หมด อย่างนี้น่าจะเอ็นได้แล้วแต่ว่าอืม เอาไงดี <laughs> เอาไงดีจะทันไหมเนี่ย ทันไหมวะ ทันไหมเนี่ยทันนี่ทันอยู่มั้ง แต่ยังไม่อยากจบเลยอะไม่รีบจบได้ไหม ไม่รีบจบได้ไหม ไปเอาบอลลอนกันไหมเพื่อนไปเอาบอลลอนดีกว่าไปไปไป ไป ไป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 เอาบอลลอน <laughs> ไปเอาบอลลอน ไม่เอาถอยมาเอาบอลลอน เฮ้ยไปจบเว้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งยังไม่จบ ยังไม่อยากจบโอ้โหแม่จบเลย <laughs> จบทำไมเนี่ย เอาละตึ๊ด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 ให้ลีซินละกันลีซินเล่นดีสุดแล้ว ก็ทุกคนก็เล่นดีหมดเลยค่ะ แต่ว่าลีซินเป็น jungle ผู้เสียสละนะช็อตนั้นช็อตเดียวเนี่ยทำให้ประเด็นประทับใจเลย ถึงกับประทับใจ เอ้ย ได้ S บวก <laughs> นี่คือผลภาคเพียรพยายามจากการฟาร์มของพี่ลิน <laughs> เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะ ที่อยากให้พี่ลินเล่นแชมป์ตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไนซ์